ถ้าพูดถึงคู่แรกก่อนก็คงจะเอาคู่ที่ พลิกล็อกหน่อยนะฮะคือที่ธรรมศาสตร์เกมระหว่าง บุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่พบกับชลบุรี ก่อนเกมเนี่ยบุรีรัมย์หลายคนให้เป็นเต็งหนึ่งไปแล้วนะครับเพราะว่าด้วยฟอร์มในช่วงหลังในช่วงเลขสองที่ ทำแต้มเยอะที่สุดในลีกนะครับแล้วก็มาเล่นในถ้วย เอฟ เอ Cup ช้าง เอฟ เอ Cup ที่พวกเขาหมายมั่นปั้นมือมากๆเพราะว่าเป็นถ้วยเดียว ที่เหลืออยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็ ด้วยการที่เจอกับชลบุรีซึ่งก็ต้องยอมรับแบบหน้าเสือกันจริงๆก็คือชลบุรีเองค่อนข้างที่จะเป็นรองในเรื่องของฟอร์มการเล่นก็ดีในเรื่องของตัวผู้เล่นขุมกำลังต่างๆในปีนี้นะครับ แต่ว่าเกมไม่น่าเชื่อว่าจะพลิกชนะได้คือจริงๆผมเชื่อว่าใครที่ ฟันธงก่อนเกมหรือว่าดูเรื่องของความเป็นไปได้เนี่ยก็คงจะมองไปที่บุรีรัมย์เป็นส่วนใหญ่แต่เกมในวันนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าชลบุรีมาดีมากนะครับส่วนแรกถ้าจะชมก็คือต้องชมชลบุรีก่อนต้องให้เครดิตชลบุรีนะครับตั้งแต่โค้ชสะสมรวมไปถึงตัวผู้เล่นที่ลงไปนะครับเราจะเห็นชลบุรีในรูปแบบวิธีการเล่นแบบนี้เนี่ยอออยู่บ้างในช่วงซีซั่นนี้คือเป็นเกมที่พวกเขาเล่นด้วยความมั่นใจนักฟุตบอลทุกคนสู้แล้วก็ เล่นได้ตามแท็กติกที่โค้ชวางไว้แท็กติกในวันนั้นก็คือ พวกเขา วิ่งกันตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเกมรับที่คอย pressing บุรีรัมย์อยู่ตลอดแพ็คเกมรับวินัยเกมรับดีแล้วก็จังหวะเล่นเกมสวนกลับก็มีการเคลื่อนที่สวนกลับกันไปแบบเหมือนรู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้าง และก็อีกเรื่องนึงคือสิ่งที่ บุรีรัมย์ เจอสถานการณ์ที่แตกต่างกับการที่เล่นกับทีม ในรอบแปดทีมสุดท้ายที่ช้างอารีนาเนี่ยก็คือพอเป็นลูกที่ pressing เนี่ย บุรีรัมย์ pressing เข้าใส่เนี่ย ชลบุรีแกะได้นะวันนั้นคือนักเตะของชลบุรีเองพอมันเล่นด้วยความมั่นใจ แล้วทุกคนมีความกระหายที่อยากจะชนะอยู่แล้วเนี่ยต้องต้องชมฝั่งชลบุรีว่าแท็กติกที่วางลงมาของโค้ชสะสมแล้วก็การลงเล่นในวิธีการแบบนั้นเนี่ยมันได้ผลนะครับในเกมนั้น หลายคน โชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับตัวที่ผมว่าเด่นก็คงจะต้องยกให้วรชิตนะครับแล้วก็รวมไปถึงชานรงค์พรหมศรีแก้วซึ่งก็กลายเป็นสองตัวผู้เล่นหลักที่ ทำได้โดดเด่นในเกมนั้นแล้วก็รวมไปถึงตัวต่างชาติอย่างเอเลียนโดกอนซาก้าที่ เล่นเข้ากับระบบทีมชุดนี้ของชลบุรีนะครับแม้ว่าจะเป็นกองหน้าที่ไม่ได้ยิงประตูอย่างถล่มทลายแต่ว่าในแง่ของคุณภาพตัวเขาเรียกว่าวิธีการนะฮะเล่นเข้ากับทีมได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งสำหรับเกมที่บุรีรัมย์แพ้ในวันนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาตกลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับเรื่องของ สิ่งที่ผมเห็นเลยคือเรื่องของสภาพร่างกายคือดูไม่ถ้าเทียบกับชลบุรีวันนั้นเนี่ย ผมว่าบุรีรัมย์ เหมือนจะหมด มากกว่านะครับ ถ้าให้วิเคราะห์ก็อาจจะเป็นจากเกมรอบแปดนั่นแหละเพราะว่าพวกเขา เอ่อใส่เต็มเลยในเกมรอบแปดเล่นต่อหน้าแฟนบอลขยี้เมืองทองจนนาทีสุดท้ายวิ่งกันทั้งเกมแล้วก็ขุมกำลังก็ยังเป็นชุดเดิมๆโอเคเอ่อตัวอย่างดีเกามาแล้วได้ลงสนามเป็นตัวหลักในเกมนี้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าในภาพรวมของตัวหลักๆที่มันกลำศึกมาหนักแล้วเนี่ย มันเริ่มที่จะล้าแล้วฮะแล้วบอลมันพักไม่กี่วันแล้วก็ต้องมาลงแข่งในวันนี้อีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย พลังของบุรีรัมย์น้อยกว่าชลบุรีอย่างเห็นได้ชัด อีกเรื่องนึงถ้าเอาเรื่องของตัวผู้เล่นขาดไปอย่างจักรพันธ์แก้วพรหมผมว่ามีส่วนอย่างมากนะครับเพราะว่าจักรพันธ์เองก็เป็นผู้เล่นที่ มี มีความสำคัญในแดนกลางของบุรีรัมย์ปีนี้อย่างชัดเจนคือระหว่างมีกับไม่มีเห็นได้ชัดว่ามันคนละเรื่องเลยนะครับ เป็นปีที่จักรพันธ์ฟอร์มดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูซึ่งปีก่อนที่บุรีรัมย์ไม่ได้แชมป์เนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าจักรพันธ์เจ็บไปค่อนข้างเยอะนะหายจากเกมไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็ปีนี้กลับมาเป็นตัวโครงหลักอีกครั้งแต่เกมนี้ไม่มีเนี่ยส่งผลอย่างเห็นได้ชัดนะครับ นี่คือหลักๆในมุมของผม ที่มองว่าชลบุรีสามารถที่จะเอาชนะบุรีรัมย์ได้ในเกมวันนั้นนะครับซึ่งก็เป็นแท็กติกที่ ใครก็ ไม่เชื่อนะว่าชลบุรีสามารถที่จะ ล้มบุรีรัมย์ในเกมบอลนัดเดียวอย่างนี้ได้แต่อีกแง่หนึ่งคือ พอมันเป็นฟุตบอลนัดเดียวเนี่ยผมเลยมองว่าความ กดดันความที่จะต้องคิดไปถึงสถานการณ์ อะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนในเกมลีกครับ ก็คือในเกมลีกเราจะเห็นชลบุรีที่ ต้องวางแผนในการเล่นว่าโอเคเจอเกมนี้เสร็จเกมหน้าจะเจอใครโดยเฉพาะในช่วงโค้งสุดท้ายต้องหนีตายเนี่ยเราเลยจะเห็นว่าการจัดตัวในหลายๆเกมมันอาจจะต้องมีการ rotation มันต้องมีหมุนเพื่อที่จะวางแผนในการลงเล่นสุดสัปดาห์ไปกลางสัปดาห์รวมถึงการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เห็นว่าในแต่ละเกมของชลบุรีจะจัดตัวผู้เล่นได้ไม่เต็มสูบสักเท่าไหร่มันก็ส่งผลถึงโครงสร้างที่มันไม่นิ่งนะครับแต่พอมันเป็นบอลถ้วยมันเป็นบอลนัดเดียวที่แบบทุกคนก็ใส่เต็มทุกอย่างซึ่งผมมองว่าคุณภาพของชลบุรีเองถ้ามองในมุมของการลงเล่นแบบเป็นทีมเวิร์กเนี่ยผมเชื่อว่าตอนนี้เริ่มลงตัวแล้วแล้วก็ ขุมกำลังมันเริ่มที่จะนิ่งแล้วมัน ถ้ามันไม่มีเกมที่จะต้อง rotation เพื่อที่จะหา จุดลงตัวเนี่ย ผมคิดว่าชลบุรี ได้ทีมที่ดีแล้วณตอนนี้ดีที่สุดณตอนนี้นะครับแต่อาจจะยังไม่ดีถึงขนาดที่จะไปต่อกรกับในระดับด้านบนแต่ว่าบอลนัดเดียวเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นผลจากเกมนี้นะครับทำให้บุรีรัมย์มือเปล่าครับปีนี้มือเปล่าอีกแล้วแล้วก็ โอ้กลายเป็นปีที่พวกเขาไม่ถึง เอฟ เอ Cup อีกแล้วนะโอ้นี่เท่ากับว่าห้าปีแล้วนะที่บุรีรัมย์ ไม่ถึงถ้วย เอฟ เอ Cup เนี่ยเพราะว่าในช่วงหลังปีแล้วก็เป็นท่าเรือนะครับ ก่อนท่าเรือนี่ก็เป็นเชียงรายไปได้ไปสองสมัยเนาะ สองพันแปด สองพันสิบแปด สองพันสิบเจ็ด ถ้าย้อนไปก็คือ สองพันสิบหก เนี่ยก็เป็น เป็นวันเป็นลีกที่เป็นปีที่ยุติลีกนะฮะที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตนะฮะก็เป็นทีมแชมป์ร่วมไปหนึ่งในนั้นคือชลบุรีโอ้โหย้อนไปไกลมากเพราะถึงนั้นเป็น ความ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบุรีรัมย์ที่มันทำให้เห็นว่าปีนี้ยังไม่ดีพอสำหรับการได้ถ้วยแชมป์นะครับ โอเคในลีกเนี่ยมันทำได้ดีถึงขนาดกลับมาเป็นที่สองได้ก็ต้องได้รับคำชมเพราะว่า เขาเริ่มต้นไม่ดีเลยแต่ว่า ในบอลถ้วยที่เป็นเต็งหนึ่งแล้วก็ควรได้แชมป์เนี่ย มันไม่ถึงเนี่ยอันนี้มันก็ต้องมาดูกันโอเคในส่วนของกาม่าเนี่ยผม ผมยอมรับว่าเขาคือคนที่ใช่ของบุรีรัมย์นะครับนาทีนี้การที่เขาปลุกทีมมาได้ถึงขนาดนี้มีรูปแบบวิธีการที่ที่ ชัดเจนขึ้นมามากกว่าช่วงเริ่มต้นออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้เนี่ยผมว่ากาม่าคือคนที่ใช่อยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าการผสมผสานการสร้างโครงสร้างใหม่ของบุรีรัมย์ในยุคที่จะต้องกลับมายิ่งใหญ่เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับ อย่างที่เราเคยคุยกันว่าการที่คุณมีนักเตะอย่างตุนเยสอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานเนี่ยใครคือตัวแทนตุนเยสนะครับเคลิชเหมือนจะใช่แต่ว่าเคลิชไม่ใช่คนที่กาม่าเลือกมาเพราะฉะนั้นการได้มาของดีเกาเนี่ย โอเคล่ะผมว่าก็ดูดูรูปทรงวิธีการก็ก็ดูไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับดีเกาแต่เพียงแค่ว่าเอ่อมองใน ความ ปีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่า เจ็บ นะฮะร่างกายไม่ดี อันนี้ก็ต้องมาวัดกันว่า ไอ้เจ็บเนี่ยมันเจ็บ เรื้อรังที่จะส่งผลไปถึงปีหน้าหรือเปล่าเพราะว่าดีเกา มาอยู่กับ บุรีรัมย์ปีนี้ได้เล่นแค่สามเกมนะครับแล้วก็เป็นช้าง เอฟ เอ คัพทั้งหมดบอลลีกไม่ได้เล่นสักนาทีเดียว บอลลีกนี่น่าจะมีชื่อสำรองแค่เกมเดียวนะผมจำไม่ผิดนะนอกนั้นเนี่ยไม่ได้เล่นเลย แล้วก็ คนที่ไม่ได้เล่นเลยเนี่ย ห่างเกมมานานแล้วก็เป็นทีมที่ต้องมาอยู่ใหม่ต้องมาปรับมาปรับตัวเนี่ยแน่นอนครับเขาก็ต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเห็นละรูปทรง มีความแข็งแรงเกมกับชลบุรีนี่เห็นเลยว่าโอ้ลูกกลางอากาศใช้ได้นะสำหรับดีเกาแล้วก็ดูจะมี power มีความเป็นผู้นำในสนามแต่คราวนี้มันก็ต้องมาวัดใจกันว่า ในปีหน้าที่จะต้องกลับมายิ่งใหญ่ให้ได้นะดีเกายังอยู่ในแผนหรือเปล่านะครับถ้าไม่อยู่ก็ต้องไปหามาใหม่อีกอันนี้ก็ส่วนหนึ่งส่วนเกมรุกแน่นอนผมว่าปีนี้ทั้งโลซ่าทั้งไมคอนเองก็มีเวลาในเลกสอง ได้พิสูจน์ตัวเองแต่ว่าสิ่งที่สองคนนี้ประสบปัญหาคืออาการบาดเจ็บเหมือนกันนะครับเป็นปีที่ บุรีรัมย์เจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานตัวผู้เล่นค่อนข้างที่จะตลอดทั้งฤดูกาลเพราะฉะนั้นในเรื่องของ การลงเล่นให้สม่ำเสมอแล้วก็ทำผลงานให้ได้ต่อเนื่องเนี่ยมันก็เลยขาดช่วงไปสำหรับทั้งไมคอนทั้งโลซ่าซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นผู้เล่นที่ตามสเปคของบุรีรัมย์นะครับ โลซ่าก็เป็นพวกประเภทตัวใหญ่ เก็บบอลพักบอลได้ในกรอบมีจังหวะการทำประตูที่ ครบเครื่องนะฮะลูกกลางอากาศได้ลูกยิงประตูได้อะไรเงี้ยส่วนไมคอนก็จะเป็นพวกประเภทมีความเร็วนะครับมีความคล่องแคล่วไปกับบอลดีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสไตล์ที่แตกต่างกัน อีกคนหนึ่งที่ อย่างโรซ่ากับไมคอนเนี่ยผมยังมองว่าก็ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับผมมองว่าถ้าสมมุติว่าอยู่กับทีมได้ เป็นตัวหลักไม่มีอาการบาดเจ็บ เราจะเห็นว่าไมคอนกับโรซ่าก็จะมีช่วงเวลาที่ดีสำหรับทั้งคู่นะครับมีช่วงที่ยิงประตูได้อ่ะแต่สักพักนึงก็จะเจ็บแล้วก็จะหายไปจากทีมมันก็จะสลับเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นไมคอนดีเกาโรซ่าดูแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องของการบาดเจ็บนะครับทำให้ ไม่สามารถที่จะลงสนามแล้วก็พิสูจน์ตัวเองได้แบบเต็มที่ในมุมผมนะ แต่คนที่ดูสอบตกไปเลยคือแบรนดอนโอนิลแบบ เออ บุรีรัมย์มีกลางลักษณะเนี้ยมา แต่ว่าแบรนดอนโอนิล ยังไม่ผมว่ายังเป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ใช่สำหรับทางบุรีรัมย์ในแง่ของ ดูเขาเป็นมิดฟิลด์ที่คอยพลิกแพลงเกมได้นะครับพักบอลได้เปลี่ยนบอลได้สวิตช์บอล ควบคุมจากหลังไปหน้าได้แต่ว่าที่เด็ดที่ขาดในการ มีส่วนร่วมการทำประตูดูไม่มีเลยครับคือถ้าเราจะนึกภาพของโกซุนกีที่เคยอยู่บุรีรัมย์แล้วก็ทำได้ทุกอย่างนะครับมันก็จะเหมือนเป็นเป็น ช่องที่โกซุนกีทิ้งเอาไว้แล้วก็ยังหาคนแทนไม่ได้ก่อนหน้านี้โอ้โหมีหลายคนเลยเนาะในในที่ที่พยายามมามาทดแทนตรงนี้แต่ว่าก็ยังยังไม่ใช่นะครับซึ่งแบรนดอนโอนิลผมยังมองว่า เขายัง ไม่สามารถที่จะ มีบทบาท กับเกมของบุรีรัมย์ในแดนกลางได้ได้มากเท่าที่ควรนะครับถามว่ามิดฟิลด์ในเชิงครองบอลจ่ายบอลสวิตช์บอลได้เนี่ยบุรีรัมย์ก็มีเยอะเลยนะ อ่าหลังๆรัตนากรก็เด่นขึ้นมา มีปิยพลผานิชกุลเป็นตัวเลือกอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยมองว่าถ้าเป็นต่างชาติมันต้องต้องดีดีกว่านี้หน่อยนะฮะมันต้องมีทีเด็ดทีขาดมากกว่านี้มีความเฉียบคมมีจังหวะการเข้าทำหรือเป็น box to box มากกว่านี้ซึ่งเป็นตัวที่บุรีรัมย์ควรที่จะมีกว่าที่จะเป็นแบรนด์โอนิวเพราะฉะนั้น ในตัวโควต้าเอเชียเนี่ยผมมองว่าไม่ไม่ผ่านนะไม่ผ่านในมุมผม ส่วนอาเซียนเควินอินเกรโซไม่อยู่แล้วจริงๆน่าเสียดายนะครับเพราะว่าเป็นมิดฟิลด์ที่ผมว่า เติมเต็มบุรีรัมย์ได้ดีพอสมควรแต่ว่าโอเคก็ไม่ได้ต่อสัญญากับทีมต่ออองตูก็เดี๋ยวดูดูว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าผมมองว่าในมุมอองตูเองก็ ปรับตัวบุรีรัมย์ได้ดีนะครับแล้วก็บอลของกาม่าเองก็น่าจะเหมาะกับอ่องตูตรงที่ว่า อ่องตูเองเป็นเป็นนักเตะอาเซียนที่ไม่ได้ไม่ได้ มีความ ใช้คำว่าไงดีเขาเล่นกับทีมที่ ที่มีความสลับซับซ้อนในเรื่องของแท็กติกเนี่ย ผมว่าไม่เหมาะกับเขา เหมือนกับที่เขาเคยเล่นได้อย่างโดดเด่นที่โปลิสเทโรในยุคของโค้ชอ้นเนี่ยพอไปอยู่กับเมืองทองที่มันมีวิธีการมากขึ้นในยุคของโค้ชแบนเนี่ยมันก็เลยดูแบบ เหมือนกับให้เขาทำอะไรเยอะมากไม่ได้อะพูดตรงๆแต่ว่าถ้าบอลของกาม่าที่ไม่ต้องเซตอะไรเยอะครับบอลกาม่าเป็นบอลฉาบฉวยบอลเล่นบอลยาวไปพื้นที่แล้วก็หาจังหวะเข้าทำเนี่ยผมว่าอ่องตูมีประโยชน์กับบุรีรัมย์แล้วก็เป็นโควต้าอาเซียนด้วยเพราะฉะนั้นในในส่วนของอ่องตูเองอ่ะผมมองว่าน่าจะมีโอกาสได้ไปต่อกับบุรีรัมย์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในโครงสร้างนี้ผมมองว่า ตัวไทยเริ่มที่จะนิ่งแล้วนะครับสำหรับบุรีรัมย์อาจจะเสริมไม่เยอะมากแต่ว่าประเด็นก็คือว่าตัวที่มันมีอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าไม่นับพวกรุ่นเด็กที่ก้าวขึ้นมาจากอะคาเดมี่ทั้งหลายนะครับพวกสุภโชคสุพนัทหรือแม้กระทั่งตัวอย่างสุภชัยอะไรเงี้ยที่อายุยังน้อยรัตนากรนฤบดินทร์ศาสลักษณ์เนี่ยโครงผู้ใหญ่เนี่ย มันอาจจะ มีปัญหาเรื่องของ อายุแล้วนะครับอายุมันจะเยอะเพิ่มมากขึ้นจักรพันธ์ เป็นยังไงปิยพลที่ก็เลขสามหมดแล้วพรรษาก็เลขสามแล้วอะไรเงี้ยตัวผู้เล่นเหล่านี้จะสามารถยืนระยะได้ไหมถ้ายืนระยะได้ตัวไทยไม่น่าห่วงครับบุรีรัมย์ แต่ก็ต้องไปปรับตัวต่างชาติว่าจะเป็นยังไงนะเพราะฉะนั้น นี่คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ตกรอบไปก็ทำให้ชลบุรีเข้ารอบไปนะฮะนั่นคือรอบรองในเกมที่ True Stadium ที่ธรรมศาสตร์รังสิต